สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรง ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เบรกเกอร์ Magnetic Contactor Overload Relay Push Button Start Push Button Stop และมอเตอร์นะคะ ต่อไปเรามาต่อวงจรใช้งานกันเลย สายไลน์ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์จะมาเข้า overload relay หมายเลข เก้าสิบห้า ออกจาก overload relay หมายเลข เก้าสิบหก จะมาเข้า push button stop ออกจาก push button stop จะมาเข้า push button start ออกจาก push button start จะมาเข้าคอยของ magnetic เอ หนึ่ง เราอยากจะให้ magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อกด push button start เราจะเอาหน้า contact ช่วยของ magnetic หน้า contact เอ็น โอ มาต่อคร่อม push button start หมายเลข สี่สิบสาม หน้า contact ช่วยของ magnetic จะมาเข้าด้านบนของ push button start หมายเลข สี่สิบสี่ หน้า contact ช่วยของ magnetic จะมาเข้าด้านล่างของ push button start สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์จะมาเข้าคอยของ magnetic เอ สอง ต่อไปเราจะมาต่อวงจรกำลังกันนะคะ สายไลน์ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic แอล หนึ่ง สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic แอล สาม สายไลน์ออกจาก overload relay ที หนึ่ง จะมาเข้ามอเตอร์ สาย neutral ออกจาก overload relay ที สาม จะมาเข้ามอเตอร์ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะคะ On Breaker กด push button start มอเตอร์ทำงาน กด push button stop มอเตอร์หยุดทำงาน กด push button start มอเตอร์ทำงาน หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์ overload ก็ตัดการทำงาน มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานเมื่อ overload ตัดการทำงานจะไม่สามารถกด push button start มอเตอร์ได้ ต้องหาสาเหตุที่มอเตอร์หยุดการทำงานอาจจะเป็นที่จุดต่อสาย ลูกปืนหรือสาเหตุอื่น หากหาสาเหตุเจอแล้วให้กดปุ่ม reset ที่ overload หลังจากนั้นกด push button start มอเตอร์ก็จะทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด push button stop มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน